นี่คือ Echo Podcast ลอดช่อง by อาจารย์เจต ลอดช่องความเชื่อไปหาคำตอบด้วยวิธีคิดแบบวิทยาศาสตร์ กับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ สวัสดีครับ พบกับรายการลอดช่อง by อาจารย์เจตอีกแล้วนะครับ วันที่เราอัดเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่มีข่าวหนึ่งที่เป็นกระแสในสังคมไทยเนี่ยถกเถียงกันเยอะมากเลยครับ คือเรื่องพรบคู่สมรส มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่า เอ๊ะทำไมการที่คนที่มีร่างกายเพศเดียวกันเนี่ยจะรักกันหรือจะใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยมันถึงดูยากลำบากเหลือเกิน คือเรื่องพวกนี้มันก็คงมีคำอธิบายต่างๆ ในเชิงกฎหมายในทางสังคมอะไรเต็มไปหมดใช่ไหมครับ แต่คราวนี้รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ยินเหตุผลทางด้านวิทยาศาสตร์บ้างว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีแง่มุมอะไรบ้างกับการที่คนร่างกายเพศเดียวกันจะรักกันหรือว่าจะอยู่ด้วยกันเนี่ยครับก็เลยจะมาถามอาจารย์เจษฎานะครับว่าเพศสภาพ
ครับ
LGBTQ เนี่ยครับจริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องปกติในธรรมชาติไหมครับอาจารย์
เป็นคำถามที่น่าสนใจและคิดว่าคงจะมีการค้นหาคำตอบกันอีกนานนะครับเราแค่ในช่วงชีวิตของผมเองเนาะ
ครับ
ตั้งแต่ผมเด็กขึ้นมาจนถึงปัจจุบันจนถึงไปในอนาคตผมว่าคำตอบมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อืม
เราลองนึกภาพว่าตอนเด็กๆเราเนี่ยเซนส์ของการรู้สึกว่าใครเห็นผู้ชายแต่งตัวเป็นผู้หญิงหรือบางทีเราก็จะชอบล้อเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นกระเทยมันดูเป็นความผิดปกติทางจิตใจเขา
ครับ
มันเป็นเรื่องของว่าเป็นแฟชั่นหรือเปล่า เมื่อก่อนในห้องเรียนผมจำได้ว่าประมาณ1ห้องเรียนเนี่ย50คนเนี่ยมีสัก 2-3 คนแล้วก็โดนล้อ
อา
แต่ว่าเราโตขึ้นมาจนถึงวันนี้หรือแม้กระทั่งผมเป็นอาจารย์ทำงานเนี่ยบางทีมันกลับข้างนะ
อืม
บางทีไปดูห้องเรียนเด็กนะโอ้50คนนี้อาจจะครึ่งห้องในสมมติบางสาขาวิชาเป็นต้นนะครับ
โอ้โฮ ครับ
นี่ก็มันก็มีคำถามมากขึ้นว่าจริงๆมันเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าเป็น nature หรือเป็น nurture นะครับ
อืมเป็น nature หมายถึงธรรมชาติ
nature คือว่าภาวะพวกนี้เป็นธรรมชาติเกิดขึ้นเองนะทุกอย่างในร่างกายเรานิสัยใจคอพวกเราหรือว่าทำไมคนแต่ละคนโตมาไม่เหมือนกันเนี่ยมันมีคำถามในการตอบได้2อย่างก็คือว่าเป็น nature หรือเปล่า หรือว่าเป็น
อืม
nurture ก็คือเรื่องของการหล่อเลี้ยงเลี้ยงดู
อืมครับ
ลองนึกภาพว่าสมมติว่ามีพี่น้องฝาแฝดคู่หนึ่ง นะพี่น้องฝาแฝดคู่หนึ่งเนี่ยเราเดากันง่ายๆถ้าเขาเป็นฝาแฝดแท้เกิดจากไข่ใบเดียวกัน จากเชื้ออสุจิตัวเดียวกันเขาเหมือนกันทุกอย่าง 100% เนี่ย DNA เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเขาโดนพาไปเลี้ยงคนละบ้าน เหมือนเราดูละครเนี่ยครับ
ครับ
แน่นอนอันนี้ก็คือ nurture แน่ๆเขาโตมาเขาต้องนิสัยต่างกันแน่ๆเลยหรือแม้แต่ความอ้วนรูปทรงหุ่นทุกอย่างก็น่าแตกต่างกันแต่ว่าแล้วตัว
อืม
nature ล่ะตัวของวิทยาศาสตร์ที่อธิบายในเชิงของพันธุศาสตร์เนี่ยเขาต้องเหมือนกันไม่ใช่เหรอ เราก็มีคำถามที่น่าสนใจอย่างกรณีของกลับมาเรื่องของเพศสภาพที่ว่า ก็มีการรายงานค่อนข้างเยอะเหมือนกันว่าบางทีเป็นพี่น้องฝาแฝดที่เป็นแฝดแท้เนี่ย แต่ทำไมผู้ชายคนหนึ่งสมมติพี่ชายก็ได้ก็เป็นผู้ชายที่เป็นสเตรทก็คือก็เป็นแต่งงานกับผู้หญิงทั่วๆไปรักผู้หญิงทั่วไปแต่น้องชายกลับเป็น
ครับ
homosexual
อืม
น้องชายกลับเป็นเกย์
ครับ
ชอบเพศตรงข้ามเพศเดียวกันไม่ใช่เพศตรงข้าม ซึ่งมันไม่มีคำตอบ ในเชิงของว่าเอ๊ะอ้าวอย่างนี้พันธุกรรมก็เหมือนกันนี่แล้วทั้งสองคนก็เลี้ยงดูมาในบ้านเดียวกันด้วยไม่ใช่ว่าคนละบ้านแล้ว nature ก็เหมือนกัน nurture ก็เหมือนกันแต่ทำไมถึงมีความชอบที่แตกต่างกันได้มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นอธิบายหรือเปล่านะครับนี่กลับมาลองมองในเชิงของธรรมชาติก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
มนุษย์เนี่ยก็อาจจะค่อนข้างง่ายในการมองเพราะว่ามนุษย์เรามีสองเพศ
ครับหมายถึงว่าเรา
แต่จริงหรือเปล่า
เห็นกันอยู่
ครับแต่จริงหรือเปล่า นี่มันมีคำถามที่เป็นวิทยาศาสตร์หรือเป็นชีววิทยาเนี่ยจะเริ่มปวดหัวขึ้นแล้ว
อืม
ถ้าใครยังพอจำคุ้นเคยเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะของชีววิทยาของมนุษย์นะครับหรือของเพศเนี่ยก็คือเรื่องของโครโมโซม
ครับ อา
เรื่องของ DNA พันธุกรรมเนี่ยครับเรามี DNA ที่เป็นโครโมโซมเนี่ย23 คู่หรือ46 แท่ง เจ้าคู่สุดท้ายเนี่ยเป็นคู่ของเพศ นะครับจะมีที่เราเรียกว่าโครโมโซม X กับโครโมโซม Y
อา
ถ้าใครเกิดมาเป็น X 2 ตัวนะครับก็จะเป็นผู้หญิง
อืม
ถ้าเป็น X กับ Y ก็เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
แต่นั่นไม่ใช่แบบว่าทั้งหมดมีแค่นั้น
อ้าวเหรอครับ
เพราะว่าก็มีคนที่อาจจะมีอาการที่แปลกออกไปเช่นมี
ครับ
X 3 ตัวก็มี
อ้าวเหรอครับ
ซึ่งอาจจะเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะค่อนข้างจะร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ก็ได้หรือเป็น XXY อันนี้ก็จะเริ่มงงแล้วเพราะว่ามีทั้งความเป็นผู้หญิงและความเป็นผู้ชายด้วย
อืม
แต่นั้นก็อาจจะมีการที่ผิดปกติได้เช่นกันนะอาจจะไม่ค่อยแบบเติบขึ้นมา เป็นคนทั่วๆไปที่ร่างกายสมบูรณ์ดี แต่ว่าแปลว่าพันธุกรรมเนี่ยในเชิงของโครโมโซมเนี่ยมันก็มีอะไรที่จะแปรปรวนได้ตั้งแต่แรกตั้งแต่ในการกำเนิดขึ้นมา ลักษณะของอวัยวะเพศก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มีความน่าสนใจแน่นอนเราก็ทุกคนเราคุยกันง่ายๆก็ได้ว่าถ้าเป็นผู้ชายก็มีลักษณะของมีองคชาตอยู่ข้างหน้าถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่มีแต่ว่าก็เป็นลักษณะที่เรียบไปเป็นอวัยวะเพศแบบผู้หญิงแต่คนที่เกิดมาพร้อมที่มีทั้งสองแบบก็มี
อืมมีสองเพศในคนเดียวกัน
คือภาษาเขาเรียกว่า hermaphrodite ก็คือสภาวะที่มีสองเพศในคนคนนั้นตั้งแต่เกิดเพราะว่าเรื่องของอวัยวะเพศเองเรื่องของโครโมโซมเพศเองทุกอย่างเป็นเรื่องของการ control โดยระดับของฮอร์โมนในร่างกายที่สร้างขึ้นด้วย ฉะนั้นถ้าระดับของฮอร์โมนในร่างกายที่สร้างขึ้นมันมีความแปรปรวนตั้งแต่เราเด็กๆคำว่าเด็กๆนี่คือไม่ใช่ตอนแค่เด็กเป็นเด็ก baby ขึ้นมานะครับตั้งแต่ในท้องแม่เลยนะ ระดับการสร้างฮอร์โมนเพศเริ่มตั้งแต่ในท้องแม่แล้ว ระดับฮอร์โมนเพศสำคัญอย่างเราจะคุ้นชื่อกันเทสโทสเตอโรน นะเทสโทสเตอโรนนะจำง่ายๆเทสโทสกับ testis ก็คืออัณฑะก็คือฮอร์โมนเพศที่ทำให้เกิดเพศชายขึ้น
อืมทำให้เกิดอัณฑะ
โครโมโซม Y ทำงานตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่แล้วโครโมโซม
ครับ
Y ก็มีส่วนในการสร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนแต่เทสโทสเตอโรนก็ไปส่วนในส่วนของร่างกายต่างๆเตรียมในการที่จะสร้างลักษณะของการเปลี่ยนแปลงเช่นอัณฑะก็เริ่มสร้างขึ้นมาตั้งแต่ในท้องแม่แล้วก็ค่อยๆเคลื่อนมาอยู่ที่ถุงอัณฑะที่หลัง แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นั้นเขาพบว่าเทสโทสเตอโรนเองก็มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสมองด้วย
อืม
ฉะนั้นสมองก็มีหลายส่วน สมองก็มีที่เราจะมีชื่อต่างๆที่อาจจะเคยได้ยินชื่อแต่ว่ามันมีชื่อหนึ่งชื่อไฮโปทาลามัส เจ้านี้เองก็เป็นสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศแล้วเทสโทสเตอโรนทำงานกับไฮโปทาลามัสตั้งแต่เราอยู่ในท้องแม่เลย แล้วมันก็เริ่มมีคำถามตามมาที่ผมย้อนกลับไปที่ผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับบอกว่าพี่น้องฝาแฝด ที่ เกิดมาพันธุกรรมเหมือนกัน DNA เหมือนกันเลี้ยงมาในครอบครัวเดียวกันแต่โตขึ้นมาไม่เหมือนกัน มันเป็นไปได้ไหมว่าสารเคมีพวกนี้ฮอร์โมนพวกนี้หลั่งออกมาในปริมาณไม่เท่ากัน ตั้งแต่ยังอยู่ในท้องแม่ แล้วก็มีผลกระทบระยะยาวต่อเรื่องของการทำงานของสมอง
อืม
อย่างที่บางคนบอกว่า เพศเนี่ยเมื่อก่อนยังคิดว่าเป็นแค่เนี่ยแต่งตัวกันผู้หญิงชอบแต่งเป็นผู้ชายเป็นทอมบอยผู้ชายแต่งเป็นผู้หญิงเป็นเหมือนตุ๊ดแต๋วแต่ไม่นะบางคนก็บอกว่าเขาเป็นสมมติร่างกายเป็นผู้ชายนะแต่เขาจำความได้ตั้งแต่เด็กเขามีเซนส์ว่าเขาเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เด็กมันเป็นไปได้ยังไง
อืม อืม
ทั้งที่โดนเลี้ยงดูมาก็เป็นผู้ชายหรือร่างกายก็มีไว้เป็นผู้ชายเป็นไปได้ไหมว่าสมองเองก็มีสภาวะที่
ครับ
พร้อมจะเป็นผู้หญิงตั้งแต่แรกทั้งที่เกิดมาในร่างกายเป็นผู้ชายของพวกนี้ยังต้องค้นหากันอีกเยอะนะครับแล้วเรื่องบางคนเรียกว่าศัพท์วิทยาศาสตร์เรียก epigenetics ก็คือว่า มีสารเคมีหลายตัวหรือเปล่าที่มีผลต่อการทำงานของพันธุกรรมตั้งแต่ในท้องแม่ไม่ใช่แค่พันธุกรรมที่เกิดมาเท่านั้นนะครับ นี่เราลองย้อนกลับไปที่จะภาพกว้างกว่านั้นเพื่อความสบายใจมากขึ้นนะแต่คุยเรื่องคนเนี่ยจะค่อนเครียด
ครับ
ถ้าเราคุยเรื่องสัตว์ต่างๆจะเห็นภาพมากขึ้น
อืมยังไงครับอาจารย์
ย้อนกลับไปก่อนว่าเพศมันทำไมต้องมีเพศและมีเพศไปเพื่ออะไรนะครับ
ครับ
ถ้าเรากลับไปตั้งแต่สิ่งมีชีวิตเล็กที่สุดที่เราคุ้นเคยกันอย่างแบคทีเรียเป็นต้นนะครับหรือว่าบรรดาพวกที่เป็นก็เลยเป็นโปรโตซัวเซลล์เดี่ยวต่างๆพวกนี้มันไม่มีสภาวะเพศแท้จริง นะครับ
อืม
แต่ว่าสภาวะเพศมันก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเมื่อก่อนจะแค่แบ่งเซลล์ง่ายๆแต่มันค่อยๆมีการพัฒนาวิวัฒนาการใช้เวลาเป็นพันล้านปีกว่าจะเกิดความเป็นเพศขึ้นมา ประโยชน์ของเพศก็คือว่าทำให้พันธุกรรมมีการแลกเปลี่ยนกัน มีการถ่ายทอดกันโดยที่มันไม่ซ้ำเดิม ถ้าคนเนี่ยใช้วิธีแบ่งเซลล์เหมือนกับแบคทีเรียได้คงตลกดีคนหนึ่งคือปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม
มันก็จะง่ายดีใช่ไหมครับ
ฮะ
แต่คนก็จะเหมือนกันไปแล้วเป็นโคลนใช่ไหมเหมือนกันตลอดเวลาเลย
เออหน้าตาคล้ายๆกันไปหมด
ซึ่งมันจะไม่มีความหลากหลายที่เกิดขึ้น
อืม
ในวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตต้องการความหลากหลายความหลากหลายเพื่ออะไรเพื่อว่าสิ่งมีชีวิตบางอย่างอยู่รอดดีในธรรมชาติแบบนึงพอธรรมชาติแปรปรวนไปสิ่งมีชีวิตอีกแบบนึงอาจจะอยู่รอดดีกว่าแล้วเกิดการคัดเลือกพันธุ์ไปเรื่อยๆแล้วเราก็อยู่รอดในธรรมชาติมีวิวัฒนาการเกิดขึ้นได้นั้นแนวโน้มก็คือว่าจากสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีเพศก็วิวัฒนาการให้มีเพศมากขึ้น
อืม อืม
พืชก็เช่นเดียวกันนะพืชตั้งแต่แรกๆก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ค่อยมีเพศเป็นสปอร์ง่ายๆ
ครับ
แล้วก็มีความเป็นเพศมากขึ้นผสมกันระหว่างเกสรตัวผู้เกสรตัวเมีย สัตว์ก็เช่นเดียวกันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้เราก็ยังเหลือความเป็นกึ่งๆเพศอยู่ในหลายสิ่งมีชีวิตมากมาย สิ่งมีชีวิตบางอย่าง มีสองเพศในตัวเดียว
อืม
ก็งงว่ามันจะอยู่ยังไงมันจะผสมยังไง
ฮะ เออ
มันจะบางคนแซวๆสามารถดูภาพไส้เดือนก็มีสองเพศในตัวเดียว พวกทากพวกปลิงหลายอย่างก็มี2เพศตัวเดียว
ครับ
แต่มันก็ยังอยู่เป็นคู่นะเวลาถ้าเกิดมันจะผสมนะมันก็จะมาเจอกัน2ตัวแล้วก็ผสมกัน
อ๋อก็คือเหมือนต่างฝ่ายต่างเลือกบทบาทของแต่ละคนของแต่ละตัวอย่างงี้เหรอครับ
คือ มันสามารถจะเอาส่วนอวัยวะเพศมันเนี่ยใส่เข้าไปในฝั่งหนึ่งได้แล้วทั้งคู่ก็เป็นฝ่ายทั้งเป็นฝ่ายให้และเป็นฝ่ายรับไปพร้อมๆกัน
อ๋อโอเคก็คือ <chuckles> ก็คือมีสองเพศพร้อมกัน
<laughs> ใช่ในตัวมันเองมี 2เพศเนี่ยมันมีทั้งไข่แล้วก็มีทั้งอสุจิสเปิร์มอยู่ด้วยกัน
อา โอเคอ๋อผมนึกว่ามันแบบหมายถึงว่าฉันสามารถเลือกได้แล้วพอเจอก็ค่อยมาเลือกไม่ใช่ใช่ไหมครับมัน
อันนั้นก็จะค่อนข้างพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
มันจะเห็นว่าวิวัฒนาการของสัตว์ก็มีหลายแบบมาอย่างที่บอกตั้งแต่แบ่งเป็นเพศชัดเจนแบบ2เพศในตัวเดียวก็มีนะครับสัตว์หลายอย่างที่บอกว่ามันก็แบ่งเป็นเพศชัดเจนก็ชัดก็คือว่ามันเป็นตัวผู้และตัวเมียแต่บางครั้งความเป็นเพศของมันก็แปรปรวนตามอย่างอื่นอีก
ครับๆ อืม
เราเห็นสภาวะที่สิ่งที่กลับเพศได้ อย่างตัวอย่างที่เขาชอบแซวกันนะถ้าเราดูหนังรู้จักเรื่อง Finding Nemo ไหมฮะ
ครับ
เจ้าที่จะเป็นปลาการ์ตูน
อา
แล้วพ่อมันก็หายไปลูกมันต้องไปตามหาเนี่ยครับในโลกความจริงเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่ามีปลาตัวผู้หายไปปลาตัวเมียอีกตัวสามารถเปลี่ยนเพศเป็นตัวผู้ได้
หายไปลูกตามหาอา มาทดแทนได้
มาทดแทนเลยในรังนั้น
โอ้
<laughs> ปลาหรือสัตว์หลายชนิดสามารถเปลี่ยนเพศตัวมันเองแม้กระทั่งมันตัวใหญ่เลยนะครับแต่ว่ามันเปลี่ยนเพศตัวเองได้ขึ้นกับระดับฮอร์โมนในร่างกายก็มี
อืม
มันมีความแปลกประหลาดเกี่ยวกับเรื่องของเพศอีกเยอะนะครับซึ่งในธรรมชาติเนี่ยอย่างที่เกิดเมื่อกี้คือว่าเอ้ยเราเริ่มงงแล้วธรรมชาติมันจะต้องมีแค่2เพศอย่างที่เราคุ้นเคยแล้วเราคุ้นเคยของมนุษย์เพราะเราก็คิดเรื่องโครโมโซม
ใช่
XY XX อย่างที่ว่าแต่ในสัตว์อื่นๆก็มีอีกหลายรูปแบบมากๆในเชิงของธรรมชาติ
ครับ
สัตว์บางอย่างก็มีแต่เพศหญิงอย่างเดียวเลยก็ได้นะครับมีแมลงหลายชนิด ที่มันมีแต่ตัวเมียแล้วตัวเมียก็วางไข่ พอวางไข่เสร็จปุ๊บไข่ก็ฟักออกมาเป็นตัวเมียตัวใหม่
อ้าวแล้วมันผสมอะไรกันยังไง
มันไม่ต้องผสมมันใช้ตัวเมียตัวนี้แล้วก็วางไข่แล้วก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆได้
อ๋อเหรอครับ
ศัพท์วิทยาศาสตร์เขาเรียก parthenogenesis นะครับ parthenogenesis ก็คือเกิดโดยแม่ไปเรื่อยๆได้ ในสภาวะที่ต้องบอกว่าในสภาวะที่มันไม่มีตัวผู้ เมื่อมันไม่มีตัวผู้มันหรือว่าสภาวะที่ทรัพยากรอาหารต่างๆมีน้อยมันอยู่ตัวมันเองมันก็ถ่ายทอดพันธุ์ได้เพราะว่ามันต้องทำยังไงก็ได้ให้ธรรมชาติ ไม่หยุด ทำไม่ให้มันสูญพันธุ์หายไป
อืม
เราก็เลยไปถ่ายทอดด้วย parthenogenesis อย่างนี้ได้อีก ซึ่งก็เป็นเรื่องประหลาดใช่ไหมครับ
ครับ
นะกิ้งก่าบางตัวยังทำ parthenogenesis ได้เลยขนาดมันเป็นสัตว์ใหญ่ขึ้นมาไม่ใช่แค่แมลงอย่างนะครับ
อ๋อเหรอครับมันสามารถ
ใช่ครับแมลงอย่างพวกเพลี้ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีของ parthenogenesis ในแมลงแต่สัตว์ใหญ่ๆอย่างกิ้งก่าเนี่ยบอกว่าเหมือนเป็นจิ้งเหลนทะเลทรายบางพันเนี่ยอย่างนั้นเลยครับตัวเมียออกไข่ไข่ฟักออกมาเป็นตัวเมียอีกตัวหนึ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆได้ด้วยในสภาวะที่มันไม่มีตัวผู้
ครับ อา อืม
นั้นมันโลกมันหาทางในการให้อยู่ร่วมกันได้ไปเรื่อยๆ แต่ว่าคำถามที่งงๆคืออันนั้นคือวิธีที่มันถ่ายทอดพันธุ์ผมเกริ่น
ครับมันคือวิธี สืบพันธุ์
มันต้องสืบพันธุ์มันต้องหาทางคือเพศไม่จำเป็นจะต้องมีแค่หญิงกับชายอย่างที่เราว่าแล้วฉะนั้นประโยชน์ก็คือว่าเมื่อไม่มีหญิงก็มีชายอย่างเดียวก็อยู่ได้ไม่มีชายหญิงอย่างเดียวก็อยู่ได้ธรรมชาติหาเรื่องให้อยู่ด้วยกันได้หรืออย่างที่ว่าสองเพศในตัวเดียวบางคนบอกว่า
อา ครับ อา
สัตว์บางอย่างหรือว่าสิ่งที่บางอย่างเขาคำนวณบางทีเราเป็น10 เพศได้แล้วแต่ว่าเขาดีไซน์หรือว่านิยามของเพศ
อืม
แต่ย้อนกลับมาคำถามแรกของเราเรื่องกลับมา LGBT สิ่งที่เราไม่ได้สนใจคือสภาวะเมื่อเขามาแต่งงานร่วมกัน เมื่อคนเพศเดียวกันมาแต่งงานร่วมกัน เมื่อหญิงกับหญิงมารักกันและอยู่ด้วยกันหรือชายกับชายมารักกันอยู่ด้วยกัน คำถามที่เป็นปัญหาใหญ่มากๆสำหรับนักชีววิทยาด้วยก็คือว่า อันนี้มันเป็นข้อเสียในเชิงวิวัฒนาการไม่ใช่เหรอ
เพราะว่าสืบพันธุ์ต่อไม่ได้
ถูกต้อง
อืม
มันเป็นหนึ่งในโจทย์ที่แม้กระทั่งชาลส์ดาร์วินนะไอดอลผมเรื่องผมสอนวิวัฒนาการเนี่ยก็ต้องพูดถึงชาลส์ดาร์วินเป็นโจทย์ใหญ่ที่คนก็ในยุคสมัยวิกตอเรียนเนี่ยก็งงว่า
ครับ
จะตอบว่ายังไง
อืม
แล้วคำตอบที่ง่ายสุดในยุคนั้นจริงๆก็สืบทอดมาเป็นกว่าเป็น200-300 ปีคือ มันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติ
อ๋อเพราะว่ามันไม่สามารถสืบพันธุ์ได้ดังนั้นมันก็เลยไม่ใช่เป็นวิถีของธรรมชาติอย่างนี้ใช่ไหมครับในความหมายเขา
ใช่ครับนะก็การ นั่นคือสาเหตุหนึ่งเหมือนกันในมุมของอาจจะในมุมของสังคมวัฒนธรรมก็อาจจะเป็นเรื่องของศาสนา
อืม ครับ
บางศาสนายกตัวอย่างอย่างคริสต์หลายนิกายก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดไม่ถูกต้องแต่ว่าในมุมวิทยาศาสตร์เองก็มองว่ามันไม่น่าจะเป็นไปตามธรรมชาติเพราะว่าดูแล้วมันไม่มีประโยชน์
อืม
ดูแล้วมันไม่มีพลังอะไรกับธรรมชาติที่จะให้เราสิ่งมีชีวิตเพศเดียวกันมาอยู่ร่วมกัน มันไม่น่าจะมีประโยชน์ใดๆมันทำให้การสืบพันธุ์แย่ลงไม่ใช่เหรอ
อืม
แม้กระทั่งในยุคเมื่อในเชิงชีววิทยาเนี่ยไม่กี่สิบปีที่ผ่านมาด้วยซ้ำเนี่ยหลายๆครั้งหลายๆปรากฏการณ์ที่เดี๋ยวจะเล่าต่อไปให้ฟังเนี่ยครับ
ครับ
ก็ถูกมองโดยนักแม้แต่นักชีววิทยาเองในเชิงบางคนบอก ignore คือในเชิงแบบไม่สนใจมองปฏิเสธที่จะคิดว่ามันมีจริงเรื่องของการที่แม้แต่สัตว์เองก็มีสภาวะที่เป็น homosexuality หรือรักเพศเดียวกันหรืออาจจะพูดตรงไปตรงนั้นก็คืออาจจะมีการร่วมเพศกับเพศเดียวกันเป็นต้นเนี่ย
อืม
แต่หลักฐานมันมีมากขึ้นเรื่อยๆว่ามันมีอยู่จริงในธรรมชาติ
อืม อันนี้คือมันเริ่มเป็นเรื่องที่นอกเหนือจากการสืบพันธุ์แล้วถูกไหมครับอาจารย์คือหมายถึงว่าในสัตว์เองก็มี
ครับ
ใช้คำว่าอะไรดี มีสภาวะ รักร่วมเพศ
ครับ
รักเพศเดียวกันมีความ
ใช่ครับ คือคำว่ารักเนี่ยมันเป็นคำที่ค่อนข้างจะนิยามยากนะมันกว้างใช่ไหมครับแต่ว่าปรากฏการณ์ที่สัตว์ที่อยู่เพศเดียวกันนะครับมีกิจกรรมทางเพศร่วมกัน
ใช่ใช่ อ่า
ก็มีให้ดูค่อนข้างมากกว่าที่เราคาดไว้
อืม ครับ
อยู่ใช้ชีวิตร่วมกันก็มีให้ดูมากกว่าที่เราคาดไว้แม้กระทั่งเลี้ยงลูกด้วยกัน
อืม
มันก็คือการมีชีวิตเลยโดยทั้งที่เป็นแค่เพศเดียวกัน
ครับ
ก็มีให้ดู ในอย่างที่ผมเกริ่นให้ฟังว่าเมื่อก่อนเราเรียนนะก็จะเราเรียนแค่วิธีการสืบพันธุ์ตรงๆทั่วไป
ครับ
ไม่มีเพศแล้วก็มามีเพศมีเพศก็มักจะมีแค่2เพศ
อ่า
แล้วก็มีเคสพิเศษ parthenogenesis คือตัวเมียถ่ายทอดไปเรื่อยๆผึ้งผึ้งก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากผึ้งก็มีนางพญาหนึ่งตัว
อ่า
แล้วก็สร้างตัวเมียไปเรื่อยๆเป็น worker เป็นตัวงาน แต่วันดีคืนดีอยากจะสืบพันธุ์ก็สร้างตัวผู้เพิ่มแล้วผสมนั้นกลไกในสิ่งมีชีวิตต่างอย่างเนี่ยมันมีคำตอบค่อนข้างชัดเจนมันสามารถจะสร้างได้พวกสองเพศในตัวเดียวก็อย่างที่ว่ามันก็มา
อา
coupling คือมาผสมด้วยกันเจอกันแลกเปลี่ยนพันธุกรรมกันก็ยังพอเข้าใจได้ แต่พอเป็น homosexuality เนี่ย คนก็จะไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ยังยอมรับไม่ได้แต่ปรากฏการณ์มันเกิดขึ้นตัวอย่างคลาสสิกมากที่เขาชอบยกมาคือผมจำว่าเป็นเรื่องของเพนกวิน
อืม
เป็นเพนกวินนะครับเพนกวินเนี่ยถ้าเรามีโอกาสไปดูเพนกวินในสารคดีนะโอ้จะสนุกมากคือเพนกวินมันเยอะหมดเลยตามที่ริมทะเลอย่างเงี้ยครับก็อยู่กันอ้องแอ้งร้องเต็มหมดเลย
เพนกวิน ครับๆอยู่กันเป็นฝูงแบบว่าใหญ่โตมาก
ปัญหาที่เราไม่เคยสังเกตอย่างหนึ่งสำหรับคนทั่วๆไปก็คือว่า ดูแยกไม่ออกเลยนะว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
เออมันเหมือนๆกันไปหมดอาจารย์
มันค่อนข้างเหมือนกันสัตว์หลายอย่างเนี่ยคุณแยกง่ายพวกปลานี่แยกง่ายพวก
อา
ในธรรมชาติส่วนใหญ่สัตว์ที่ดูสวยๆ ดูดึงดูดใจปลาสีสวยๆนกยูงหางยาวๆเนี่ยจะมักจะเป็นตัวผู้
นกอา ครับ
เพราะมันจะต้องพยายามสร้างการ ล่อหรือพยายามสร้างความตัวให้เป็นเด่นเพื่อให้ตัวเมียยอมรับในการที่มันจะผสมด้วย แต่เพนกวินหรือสัตว์อีกหลายชนิดเนี่ยจะคล้ายกันมากเลยแม้แต่ตัวผู้ตัวเมียก็ตามอาจจะตัวเล็กตัวใหญ่ต่างกันนิดหน่อยแต่พอพวกเพนกวินจักรพรรดินี่มันจะใกล้กันมาก มันเคยมีเคสเขาว่าเขาก็คือเอาเพนกวินมาแล้วเขาก็ไปเลี้ยงในสวนสัตว์กัน
อืม
แล้วเขาก็ตั้งชื่อเป็นตัวผู้เขาคิดว่าตัวผู้เขาก็ตั้งชื่อเป็นตัวผู้ตัวเมียบ้างอะไรเงี้ยครับ นึกว่าเป็นอย่างนั้น กลายเป็นว่าพออยู่ไปนานๆนานๆแล้ว มาทีหลังถึงได้รู้ว่าเพศมันไม่ได้ตรงอย่างที่เขาเข้าใจตั้งแต่แรก
ที่ตั้งชื่อไว้
ใช่ครับนะบางทีเขานึกว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมียให้มันอยู่เป็นคู่กัน
อา
มันก็อยู่กันดูนิ่งๆนิ่งๆอะไรอยู่นานเลยเป็น10 ปีเลย แล้วมาเจอทีหลังว่ามันเป็นตัวผู้ทั้งคู่
อ้าว
แต่มันก็มีความรักก็อยู่อย่างนั้นมาตลอดเลยนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าต้องมาที่ขำเขาบอกว่าก็ต้องมานั่งเปลี่ยนชื่อกันใหม่
เออๆ
สมมติมันเคยชื่ออีลิกต้องกลายเป็นอีลิก้าแล้วผมจำไม่ผิดเนี่ยมันเปลี่ยนชื่อกันใหม่
<laughs>
แล้วมันไม่ได้แค่มันชอบอยู่ด้วยกันมันแสดงท่าทีเกี้ยวพาราสีกันปกติเป็นการเข้าคู่ปกติมันยังสามารถช่วยดูแลลูกได้ด้วย
อืม
เคสที่เกิดขึ้นก็คือว่าเขาบอกว่าเอ๊ะเขาเห็นนะว่ามันไปเอาก้อนหินมาแล้วพยายามจะมากก
อืม
คือถ้าใครเคยสนใจสารคดีสัตว์โลกเรื่องเพนกวินจะรู้ว่าเพนกวินเนี่ยเป็นตัวพ่อเนี่ยน่ารักมากก็คือจะเป็นตัวกกไข่แทนแม่
อ๋อ
เป็นเรื่องแปลกดีเพราะว่าในธรรมชาติเขาก็จะมีไข่อยู่แล้วก็จะหนาวมากเนี่ยเขาก็ไปยืนค่อมไว้แล้วก็กกไว้เนี่ยครับ ไอ้เจ้าสองตัวนี้ที่เป็นตัวผู้ทั้งคู่เนี่ยก็ช่วยกันกกก้อนหิน
ผลัดกันอกผลัดกันกก
แต่มันคิดว่าน่าเป็นไข่ของมันนะเป็นก้อนหิน
อ้อ
เจ้าหน้าที่สวนสัตว์ก็ไปเอาไข่จริงๆของเพนกวินตัวอื่นมาให้มันกก มันก็มากกได้กกจนกระทั่งฟักออกมาเป็นลูกเพนกวิน
อา
แล้วกลายเป็นว่า3ตัวก็อยู่ดูแลกันอย่างน่ารักเลย
โอ้โฮ
แล้วก็ผมจำชื่อไม่ชัวร์แล้วแต่ว่ามันกลายเป็นหนังสือนิทานเด็ก เขาเอาเรื่องนี้มาแต่งเป็นหนังสือนิทานเด็กให้เด็กฝรั่งได้เรียนรู้ถึงความแม้กระทั่งสัตว์มันก็ยังมีความรักกันได้โดยไม่ใช่จำกัดเรื่องเพศบางคนก็แซวว่าไอ้ลูกเพนกวินตัวใหม่ที่ออกมาเนี่ยซึ่งเป็นตัวผู้นะสุดท้ายมันก็เป็นเกย์เหมือนเดิม
อืม
<laughs> ในที่เขาเล่ากันนะ
เออ
งั้นเราจะผมก็เปิดภาพให้เห็นว่าในธรรมชาติมีสภาวะนี้เยอะมากนะครับก็ค่อยไล่ไปนะมีสัตว์เด่นๆหลายอย่างเลยที่บางอย่างคุณอาจจะต้องตกใจแน่ๆ เอาง่ายๆก่อนแมลงมีหลายชนิดเลยที่เขาพบว่าแม้แต่เพศเดียวกันมันก็สามารถจะมาจับคู่กันแล้วก็ผสมกันได้แม้ว่าจะผสมไม่สำเร็จ
อืม ไม่สำเร็จแต่ก็ผสมกัน
นะครับ กลุ่มแมลงปีกแข็งพวก beetle เนี่ยหลายตัวแมลงปอเป็นตัวอย่างที่ดีมาก
อืม
แมลงปอที่เราเห็นมันโค้งๆมันจะเคยเห็นภาพมันโค้งๆบ่อยครั้งคือตัวผู้กับตัวผู้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทั้งที่มันเป็นตัวเดียวกันเพศเดียวกันมันก็ผสมกันเฉยๆอย่างเงี้ยเลยนะครับ
อ๋อ
ในกลุ่มแมลงเป็นนกมีหลายชนิดเมื่อกี้เพนกวินยกไปแล้วนะครับนกเล็กๆก็มีอีกหลายอย่างนกที่เป็นกลุ่ม songbird หลายตัวที่เขาเจอธรรมชาติ ที่โตใหญ่ขึ้นมาแล้วอาจจะเริ่มงงๆว่าเป็นไปได้เหรอก็คือ เจ้าพวกกลุ่มสัตว์ที่ใกล้เคียงกับเราบ้างนะครับอย่างเช่น ตัวอย่างที่เด่นมากคือโลมา
อ๋อปลาโลมา
โลมาครับซึ่งโลมาไม่ใช่ปลา
ปลาโลมา อ่าใช่ครับ <chuckles> ครับ
ครับ ใช่ใช่ไม่เป็นไรครับแต่ว่าก็นี่จะเห็นภาพว่าโลมาเป็นสัตว์ที่เด่นมากมันเราจะเจอเยอะมากเลยทั้งในธรรมชาติหรือแม้กระทั่งที่เอามาเลี้ยง ในสถานเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยที่ว่าเพศเดียวกันก็มาจับคู่กันอยู่ด้วยกันเป็นคู่เลยแล้วก็เล่นกันว่ายน้ำกันแล้วพยายามผสมพันธุ์กันด้วย
อืม
การผสมพันธุ์มันก็แปลกๆเลยครั้งอย่างเคสของตัวผู้กับตัวผู้เนี่ยมันก็มีอวัยวะเพศของมันใช่ไหมครับภาษาองคชาตมัน
อืม
<laughs> อันนี้แปลกดีมันพยายามจิ้มเข้าไปที่ช่องหายใจที่หัว
ชอบใจ หารูไม่เจอ
ไม่รู้ผมจะอธิบายใครช่วยจินตนาการตามด้วยนะครับมันมี2 ตัวใช่ไหมครับไอ้ตัวนึงอยู่ข้างบนเนี่ยแต่มันแทนมันก็มาหาช่องไม่ได้มันก็จิ้มมาที่หัวแทนอะไรเงี้ยคือบางคนก็บอกมันเหมือนเล่นมันก็เล่นกันแต่ก็มีสภาวะนี้จริงที่มันอยู่เป็นคู่กันนะครับ
<chuckles> อืม
แกะนะครับแกะนี่เป็นตัวอย่างคลาสสิกเหมือนกันที่เขาเจอกันมานานแล้วโดยเฉพาะแกะตัวผู้เขาเรียกว่า ram ram คือแกะตัวผู้ก็เจอสภาวะเนี่ยที่แกะตัวผู้อยู่ด้วยกันแล้วก็ผสมพันธุ์กันเองด้วยนะครับ
อืม
ยีราฟนี่ก็เป็นตัวอย่างเด่นมากเหมือนกันยีราฟก็จะตัวคอยาวเลยนะครับแล้วก็เจอทั้งตัวผู้กับตัวผู้ตัวผู้กับตัวเมียบางทีตัวเดียวเป็นไบเซ็กชวลคือสลับไปสลับมาก็มี
อืม อ๋อ
กับบางทีก็อาศัยกันเอาหัวมาพันกันเกี่ยวพาราสีกันพยายามจะผสมพันธุ์กันก็มีนะครับ สิงโต <laughs> ที่ชอบคลาสสิกแล้วคือสิงโตเจ้าป่าที่เรานึกภาพว่ามันสัตว์ใหญ่ต่างๆเนี่ยก็เกิดสภาวะนี้เหมือนกันนะที่มันเกิดสภาวะของการที่
เออ
เพศเดียวกันนะโดยเฉพาะตัวผู้กับตัวผู้มาจับคู่กันตัวเมียตัวเมียจับคู่กันก็
มีใช่ไหมครับอาจารย์
มีครับแต่ตัวอย่างคลาสสิกที่มันจะชอบยกขึ้นมาเพราะว่าใกล้เคียงกับคนที่สุดก็คือกลุ่มของบรรดาไพรเมตต่างๆนะครับสัตว์ที่คล้ายลิงต่างๆเนี่ยครับก็ครบนะฮะตั้งแต่กอริลลาชิมแปนซีแล้วก็โบโนโบ
อืม
โบโนโบเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อแต่ให้จินตนาการภาพว่ามันเป็นก็คือชิมแปนซีที่ตัวเล็กหน่อยนะครับบางคนเรียก
อืม
pygmy ชิมแปนซีแล้วก็จะขนไม่ค่อยเยอะนับกันว่าเป็นหนึ่งในไพรเมตที่ใกล้เคียงกับมนุษย์ที่สุดแล้วนะหลายคนก็จะชอบเอาโบโนโบมาศึกษานะครับ
อืม
ก็ชัดเจนครับมีครบทุกอย่างเลยครับมีทั้งตัวผู้กับตัวผู้ตัวเมียกับตัวเมีย
อืม
ลักษณะของการที่มันตัวผู้ตัวนี้ก็ไปกับตัวเมียตัวนี้กลับมาคือไปมามีทุกแบบเลยที่เราคุ้นเคยกัน มีตั้งแต่ลักษณะของการที่มันเหมือนกันเล่นๆกันพยายามจะเล่นอวัยวะเพศกันตัวเมียเล่นอวัยวะเพศตัวเมียด้วยกันเองก็มีจนทั้งถึงพยายามจะผสมพันธุ์เลยก็มีเป็นต้นนะครับหรืออย่างที่ว่ามันอยู่เป็นคู่ก็มี
อา
ดังนั้นเราย้อนกลับมาคำถามแรกก็คือว่าตกลงเรื่อง ความเป็น homosexuality การมีเพศสัมพันธ์ในเพศเดียวกันหรือรักร่วมเพศกันเนี่ยมันผิดธรรมชาติจริงเหรอเพราะในธรรมชาติเองก็มีตัวอย่างอย่างนี้เยอะเหมือนกันเพียงแต่ว่า เราต้องตอบคำถามต่อไปว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ
อืม
แต่ว่ามันมีตัวอย่างแล้วล่ะเราปฏิเสธไม่ได้แล้วล่ะว่าธรรมชาติมีตัวอย่างของนี้จริง เพราะฉะนั้นในมนุษย์เอง มันก็ต้องถามแล้วว่าจริงๆแล้วที่เราปฏิเสธการมีเรื่องแบบนั้นเนี่ยเป็นเพราะเรื่องของวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมศาสนาที่หล่อหลอมขึ้นมาในช่วง หลายพันหรือหลายหมื่นปีที่มนุษย์วิวัฒนาการขึ้นมาหรือเปล่าแต่ในธรรมชาติจริงๆแล้วมนุษย์ก็อาจจะมีสภาวะแบบนั้นบ้างก็ได้นะครับ
อืม
คำถามในเชิงชีววิทยาที่ยังค้างอยู่คือว่าตกลงทำไปเพื่ออะไร
อืม
สัตว์ต่างๆเขามีสภาวะที่เป็น homosexuality ไปเพื่ออะไร ก็อาจจะมีคำตอบไปในเชิงอื่นเช่นเรื่องของการที่สร้างความสัมพันธ์ภายใน กลุ่มของครอบครัวมากขึ้นกลุ่มของฝูงมากขึ้นการเหมือนกับเป็นกิจกรรมละเล่นของมันก็เป็นไปได้หรือการสร้างครอบครัวใหม่ขึ้นมาอย่างที่ว่าเพื่อมันจะได้อยู่รอดต่อไปหลายครั้งเพนกวินอย่างที่ผมเกริ่นเมื่อกี้คือว่าการเป็นว่าสภาวะนี้ช่วยให้มันมีการเลี้ยงดูลูกได้ดีลูกหลานแทนที่จะเป็น
อืม
ตัวสมมติมีตัวเมียตัวสองตัวมาอยู่ด้วยกันเนี่ยกลายเป็นว่าสองตัวเมียทั้งสองตัวก็ช่วยกันผลัดกันเลี้ยงดูลูกได้ อันนี้เป็นต้นฉะนั้นมันก็เริ่มมีคำตอบมากขึ้นในเชิงวิทยาศาสตร์หรือชีววิทยาครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้ก็แปลว่า จากชาลส์ดาร์วินเนี่ยเราสามารถ confirm ได้ไหมครับว่าการมีเพศLGBTQ เนี่ยเป็นสิ่งที่ ไม่ได้ผิดธรรมชาติอยู่แล้ว
ครับก็ถ้าเรามองในมุมของภาพกว้างของชีววิทยานะครับอย่างที่ผมพยายามเกริ่นคือชีววิทยาไม่ได้มองสิ่งมีชีวิตโดยการแยกมนุษย์ออกไปจากสัตว์อื่นๆถ้าเราเห็นภาพนี้ว่ามันเกิดขึ้นได้ในธรรมชาติมันเป็นสิ่งที่มันเป็นไปได้ไม่ได้มองว่ามันเกิดความผิดปกติจากเมื่อก่อนจะเคยคิดแต่ตอนนี้วันนี้ไม่ค่อยคิดแล้วมันเป็นเรื่องความผิดปกติธรรมชาติมันเกิดขึ้นจริงในธรรมชาติสภาวะในมนุษย์ก็เป็นไปได้ แต่อย่าลืมว่าเหมือนเดิมนะครับก็คือว่ามันเป็นเรื่องของ nature กับ nurture
อืม
ฉะนั้นมันก็ไม่แปลกที่บางคนบอกว่า วันนี้ฉันมารักร่วมเพศเพราะว่าฉันรู้สึก มันเรื่องของแฟชั่นก็เป็นไปได้มันเป็นเรื่องของสภาวะของครอบครัวสภาวะของสังคมก็เป็นไปได้แต่ในการบางคนที่บอก born to be เกิดขึ้นมาเลยด้วยความรู้สึกแบบนี้เลยก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
นั้นไอ้คำว่า LGBT ก็เป็นคำที่กว้างขึ้นทุกวันนะวันนี้ก็บางคนก็บอกว่าแบ่งแค่2เป็น3เป็น4ไม่พอแล้วเป็น10เลยมันก็มีทั้งหลายแบบซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้เปลี่ยนแปลงได้
<chuckles> อืม
เพียงแต่ว่าเกิดจากอะไรเกิดจากธรรมชาติจริงๆเกิดจากฮอร์โมนในร่างกายจริงๆหรือว่าเป็นเรื่องของการที่อยู่ในสังคมแต่ละสังคมนะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราย้อนกลับไปที่เราพูดกันประโยคแรกคือโลกในอดีตตอนผมเด็กๆเนี่ยของพวกนี้เป็นเรื่องแปลก แต่วันนี้ถ้าเราอยู่กับสังคมด้วยเรามองลองแต่สมมติเราเป็นผู้ใหญ่อายุมากระดับนึงกลับไปอยู่กับกลุ่มของเด็กๆเขามันไม่ใช่เรื่องแปลกแล้วแล้วการที่มีพรบออกมา สามารถทำให้เราเข้าใจเรื่องของการอยู่ร่วมกันได้บางคนเพศเดียวกันก็รักกันได้หรือแม้กระทั่งมีสถานะสังคมทางกฎหมายร่วมกันได้ในระดับโลกเองเขาก็ไปกันเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้ของไทยเราเองบางคนอาจจะรู้สึกว่าแปลกแต่ว่ามันกำลังเดินหน้าไปในระดับเดียวกับที่โลกเคยเป็นแล้วในอนาคตต่อไปล่ะผมว่าความแปลกตรงนี้อาจจะยิ่งหายไปเรื่อยๆ เรื่องที่เรายังถกเถียงค้างกันอยู่เช่นคำว่านางนางสาวใช่ไหมครับนายนายหนุ่มไหมอะไรเงี้ย
อืม อืม
พวกนี้มันจะเป็นเรื่องที่ต้องถกเถียงต่อไปเรื่อยๆการเปลี่ยนคำนำหน้านามเวลาเราสมมติบางคนบอกว่าฉันเปลี่ยนสภาวะทางเพศเรียบร้อยแล้ว การยอมรับตรงนี้จะเริ่มมีมากขึ้นไหม
อืม
อย่างน้อยถ้าผมโยนกลับมาที่มหาวิทยาลัยอย่างที่จุฬาที่สอนอยู่เนี่ยถ้าแค่ย้อนกลับไป10ปีที่แล้วการที่อยู่ในเดี๋ยวนิสิตชายจะแต่งชุดหญิงเนี่ยคงเป็นเรื่องลำบากมากหรือบางทีก็โดนห้ามด้วยซ้ำแต่วันนี้ประกาศมหาวิทยาลัยก็ออกมาชัดเจนว่าอนุญาตให้ทำได้ให้แต่ทำเรื่องขอมานะ แล้วถ้าขออนุญาตผ่านเรียบร้อยก็ทำได้ก็แต่งตัวได้เพื่อให้ความเหมาะสมกับในจิตใจเขามากกว่าแค่เรื่องของที่คนอื่นไปกำกับเขา
พอฟังอาจารย์แล้วรู้สึกว่าเออจริงๆโลกเรานี่มันมีความหลากหลายอยู่แล้ว
ครับ
แต่เดิมอยู่แล้วนะฮะเห็นความแตกต่างบางทีเราก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องผิดธรรมชาติหรืออะไรแต่ในความเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วที่เราจะมีความหลากหลายเต็มไปหมด
ครับ ยังมีอีกสารพัดเรื่องครับที่คงได้ถกเถียงในอนาคตเอาแค่ประเภทว่าเราต้องแค่อยู่กันแค่คู่เดียวจริงเปล่านะต้องมีเป็นโมโนแกมีมีแค่ชายคนเดียวหญิงคนเดียวจริงเปล่าเราเกิดมาแบบนั้นเหรอทั้งที่เพื่อนร่วม
อืม
วิวัฒนาการของพวกเราสัตว์อื่นๆแม้แต่เพื่อนที่ใกล้ชิดอย่างลิงเป็นต้นเขายังอยู่กันเป็นฝูงเลย
อืม
เราไปมองสังคมที่เขาอยู่กันแบบฮาเลมผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงเยอะๆหรือบางทีกลับข้างผู้หญิงหนึ่งคนผู้ชายเยอะๆเป็นเรื่องผิดปกติเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องตามขนบธรรมเนียมศีลธรรมเป็นเรื่องผิดธรรมชาติในอนาคตต่อไปถ้าโลกมันเปิดกว้างขึ้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องผิดธรรมชาติก็ได้
อืมจริงก็น่าตื่นเต้นนะฮะถ้าโลกเราจะ <laughs> develop ไปในทางที่เราไม่คุ้นชิน
ครับ
นะครับวันนี้ในเรื่องนี้ก็คงประมาณนี้แหละครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากครับสำหรับวันนี้
ครับผมยินดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ